ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านสำหรับญาติโยมที่กำลังเสียใจกับการสูญเสียของญาติก็ดีนะ อยากให้ได้แง่คิดนิดนึงว่าเราเนี่ยสูญเสียเสียใจได้แต่ว่าต้องมีปัญญาในระหว่างทางไปเรื่อยๆสอนเราในระหว่างการเสียใจไปเรื่อยๆว่ามีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายจงเรียนรู้จงยอมรับ ในพุทธกาลมีพระภิกษุรูปหนึ่งเลี้ยงดูแลลูกเณรอย่างดีจนวันหนึ่งลูกเณรเสียชีวิตท่านทำใจไม่ได้ ชื่อว่าภิกษุต้องเป็นผู้สงบผู้ระงับกับร้องดังทั่วสำนักพระศาสดานะ อยู่มาวันหนึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็ได้เห็นว่าภิกษุนั้นประชุมกันเรื่องอะไรโอ้เรื่องของภิกษุรูปนั้นเสียใจ ท่านก็เลยตรัสสอนนะว่า ในอดีตก็เคยเกิดขึ้นแล้วนะ ภิกษุรูปนั้นเนี่ยเกิดเป็น ฤาษีแล้วเราเนี่ยเป็นพระอินทร์ ภิกษุรูปนั้นเนี่ยเห็นลูกกวางนะที่สูญเสียแม่ ก็เอามาเลี้ยงเลี้ยงจนเติบใหญ่เติบโต ลูกกวางนั้นก็เรียกว่ากลายเป็นลูกรักของฤาษีไปเลย จนมาวันหนึ่งเนี่ยลูกกวางมันก็กินเยอะเกินขนาดก็เลยเสียชีวิตโอ้ฤาษีทำใจไม่ได้ไม่เคยทำใจไม่เคยเตรียมใจมาก่อนนะว่าเกิดแก่เจ็บตาย ร้องห่มร้องไห้ทั่วป่าดังลั่นในป่า ท้าวสักกะเทวราชทนไม่ไหวก็ลงมานะก็มาสอนเลยนะท่าน ท่านต้องเป็นผู้สงบผู้ระงับสิเหตุใดทำไมท่านถึงร้องไห้แบบนี้ ฤาษีก็บอกว่าโอ้คนเรามันมีความรักอยู่เต็มหัวใจเนาะมันสูญเสียมันก็ต้องร้องไห้สิแล้วท่านจะร้องไห้อะไรนานขนาดนี้ตั้งกี่วันกี่คืนนะ ท่านไม่เรียนรู้บ้างเหรอ ถ้าเกิดการร้องไห้ของท่านเนี่ย มันทำให้อีกชีวิตหนึ่งมันฟื้นคืนมาได้แล้วก็ เดี๋ยวเราจะประชุมเทวดาให้มาช่วยร้องด้วยเอา มาเลยมาประชุมเลยให้ร้องกันถ้าร้องแล้วฟื้นได้จะพามาเยอะๆเลย ฤาษีเริ่มรู้สึกตัวนะ <laughs> มันเป็นไปไม่ได้ สิ่งที่เป็นไปได้คือการต้องยอมรับมัน แม้ขณะระหว่างทางที่จะยอมรับนั้นมันจะเสียใจอาลัยอาวรณ์แต่ต้องยอมรับโยม ต้องยอมรับ ฤาษีได้ยินดังนั้นก็ถอดถอนแล้ว แต่ว่าก็ยังอาลัยอาวรณ์อยู่แต่ว่าเริ่มได้ปัญญาขึ้นได้สติขึ้นโยมเราต้องยอมรับ ชีวิตเราต้องมีสติไว้โยมนะจากการทำสมาธิอาตมาถึงได้บอกว่าสมาธินี่แหละทำให้ทุกๆวันไว้ มันจะคอยเป็นเครื่องประกอบชีวิตทุกห้วงลมหายใจในการดำเนินชีวิตเลยสมาธิ เมื่อมีสมาธิจะเกิดสติจะเกิดปัญญาที่จะคอยสอนตัวเราอยู่ตลอดเวลามีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายเป็นของคู่กันธรรมดา วันหนึ่งมันก็ต้องสูญเสีย เราไม่ได้อยู่ค้ำฟ้าดินเราไม่ได้เกิดมาเป็นอมตะนะ ดังนั้นเรียนรู้เอาไว้ยอมรับมันไว้แต่ทำสมาธิไว้แนะนำคนที่รักครอบครัวทำสมาธิไว้ มันมีบุญวาสนาบารมีวันหนึ่งที่ตายไป จะได้สิ้นลมพบทางดี บุญนี้จะส่งเสริมให้เราไปภพภูมิที่ดี เพราะเราได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วตั้งแต่ในชาตินี้ สมาธิเนี่ยแหละ คนเป็นลูกเป็นหลานทำแล้วก็แผ่เมตตาส่งให้กับครอบครัวที่สูญเสียชีวิตไปได้ สมาธิเนี่ยแหละ เป็นประโยชน์ทั้งนั้นทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร